สำนักงานประกันสังคมตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระ เร่งติดตามเงินสมทบค้างชำระ เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์สร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตของลูกจ้างและผู้ประกันตน นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เป็นประธานเปิดกองบริหารจัดการเงินค้างชำระ โดยมีผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม พร้อมสื่อมวลชนเข้าร่วมพิธีเปิด ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณชั้น หก อาคารวิทูลแสงสิงแก้ว สำนักงานประกันสังคม สำนักงานใหญ่ ถนนติวานนท์ จังหวัดนนทบุรี นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กล่าวกับสื่อมวลชนถึงการจัดตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระในครั้งนี้ว่า สำนักงานประกันสังคมให้ความสำคัญในนโยบายเร่งด่วนในการติดตามเงินสมทบค้างชำระ เนื่องจากปัจจุบันมีนายจ้างค้างชำระเงินสมทบเป็นจำนวนมาก
วัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ที่ตั้งกองบริหารจัดการหนี้ที่ค้างชำระขึ้นมา เนื่องจากว่าสำนักงานประกันสังคมมองเห็นว่าหากจะใช้ชุดเฉพาะกิจแต่ละครั้งแต่ละคราว ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น เงินที่นายจ้างค้างชำระจะติดตามเงินที่ค้างนั้นไม่ได้อย่างต่อเนื่องที่สำคัญนะครับ หากเราตั้งกองนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้การบริหารจัดการหนี้แต่ละที่แต่ละภูมิภาค แต่ละจังหวัด แต่ละเขต แต่ละสาขา มันสามารถที่จะใช้กองเหล่านี้ลงไปออดิตหรือลงไปตรวจสอบ ลงไปจัดเก็บเงินเพื่อนำเงินเหล่านั้นมาจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับนายจ้างและก็ผู้ประกันตนได้อย่างเพียงพอและก็ทั่วถึงครับเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการประมวลว่านายจ้างสถานประกอบการใดที่ค้างเงินชำระจำนวนมาก สถานประกอบการใดนายจ้างใดที่มีแนวโน้มว่าจะค้างเงินชำระในจำนวนมาก ซึ่งเราสามารถเข้าไปเตือนอย่างต่อเนื่องหรือตั้งแต่เนิ่นๆได้จะทำให้เขาไม่เป็นหนี้ที่พอกหางหมูครับก็นี่คือจุดประสงค์ที่สำนักงานประกันสังคมตั้งกองนี้ขึ้นมา แต่ว่าจุดประสงค์หลักจริงๆก็คือต้องการให้เงินที่ค้างชำระต้องการที่ให้เงินสมทบที่นายจ้างพึงชำระตามกฎหมาย ได้ชำระตามกำหนดเวลา แล้วก็นำเงินเหล่านั้นมาจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนได้อย่างเพียงพอ และก็พัฒนาสิทธิประโยชน์ได้มากขึ้นครับ
เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวต่อไปว่า การจัดตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระในครั้งนี้ ผมมีความเชื่อมั่นว่าจะทำให้หนี้ที่ค้างอยู่กลับคืนมาให้มากที่สุด และผมขอยืนยันว่าสำนักงานประกันสังคมไม่เคยนิ่งดูดาย เตรียมพร้อมปรับตัว ปรับกลยุทธ์ในการทำงาน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง หรือวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนอย่างมีเสถียรภาพ สอดรับตามนโยบายการบริหารงานของสำนักงานประกันสังคม เป็นองค์กรแห่งความเชื่อมั่น ไว้วางใจ ในการสร้างหลักประกันสังคมที่ยั่งยืนให้กับลูกจ้างผู้ประกันตน ให้ได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุด